เทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ โอ้วันนี้กราฟ นี่นะคะ เทรดกราฟเปล่าเหมือนเดิม ตีแนวรับแนวต้านไว้ เอา Sto มาช่วย STO ปรับเป็น9แล้วก็เอา RSI อีกตัวหนึ่ง RSI ใช้ RSI อีกตัวหนึ่งนะ กดขึ้นที่200ดอลนะคะ ออเดอร์แรก ตรงนี้RSI อะค่ะเริ่มกลับตัวขึ้นแล้ว นะคะ ปึ๊บปึ๊บ วันนี้เป็น sideway ค่ะ กดขึ้นนะคะ อ่ะ10 นาที win นะคะ ได้ละนะคะ1ออเดอร์ ไปต่อ นี่กราฟง่ายนะมันไม่วิ่งเนาะวันนี้วันอาทิตย์นะคะกราฟมันไม่วิ่ง ไป option ต่อเลือก SP 500เอ้ย SP 300ตีเส้นเหมือนเดิมค่ะแนวรับแนวต้านปุ๊บ คราวนี้เราปรับเราได้187แล้วเราปรับเหลือ10 เหรียญ ปรับ10 เหรียญพอค่ะเอากำไรมาเทรดนะค่อยๆเก็บไป ปรับตรงนี้ค่ะตีแนวรับก่อน สีฟ้าแนวต้านนะคะข้างล่างคือแนวรับ Sto รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวตีแนวอีกแนวนึงนะคะตีแนวรับ สุดเลยด้านล่าง อันนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วกันจะได้เห็นชัดอันนี้ข้างล่างสีเหลืองคือแนวรับ นะคะ ข้างบนคือแนวต้านสีฟ้าตรงกลางคือเป็นโซน รับก็ได้ต้านก็ได้นะคะ อยู่ตรงกลางอันนี้ก็คือจากแนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่ได้นะคะอันนี้จากแนวต้านเก่าเป็นแนวรับใหม่ได้ ตรงกลางนะคะมันเปลี่ยนได้เนาะ อันนี้เดี๋ยวรอกัน วันนี้เป็นไซด์เวย์อยู่นะคะ ปึ๊บ กดก่อนโอ้โหเน็ตหลุดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราได้สัก2ออเดอร์เราก็จะปิดจับแล้วนะ สักครู่นะมันขึ้นได้ไหม ไม่ได้นะ ปรับก่อน โอ้อันนี้ง่าย ปึ๊บ อันนี้มีแนวซ้อน สักครู่นะแนวซ้อน ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวย่ออีกหน่อยนะ โอ้ยโอ้โห กดผิดนะคะกดผิด เดี๋ยวสักครู่ กดผิดนะเมื่อกี้นี้กดผิด มันลั่นไป เดี๋ยวแก้ไม้ก่อนนะคะ เป็น30เหรียญ สักครู่นะกดขึ้นค่ะ โอ้มันชนแนวนะ เรากดขึ้นนิดนึง โอ้ my god มันลง กดใหม่อีกรอบนึงนะคะ โอ้ย100เหรียญเลยนะคะ ไปต่อค่ะ โอเค ออเดอร์นี้เรา win นะ เราได้66เหรียญนะ กำไรหักไอ้นี่ไปด้วย10เหรียญ โอเค ถือว่าเรา win นะ เดี๋ยวออเดอร์นี้เราจะกดขึ้นเลย อีก30ดอลนะคะ ขึ้นได้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาเส้นออกก่อน ตีเส้นให้ดูก่อน ตรงนี้เขาจะขึ้นมาถึงตรงนี้ แนวต้านข้างบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับ แนวรับย่อยนั่นเองนะคะ โอเค ออเดอร์นี้เรา win นะคะ win อีก6นาที4 3 2 win 3ไม้ติดเลยนะคะ เยี่ยมนะคะ อันนี้ OTC วันเสาร์นะ เราจะเอา5ไม้ติด 4ไม้ติดก็แล้วกันนะคะ มาตีเส้นก่อน ปึ๊บ อันนี้กดให้ดูนะ ปึ๊บ ตีแนวไว้นะคะ โอ้โห นี้ง่ายเลยครับ เสร็จเราเลยนะครับ ง่ายเลยครับ กราฟแบบนี้ ปรับก่อน นี้แนวย่อยนะ แนวย่อย ตีเส้นแบบนี้ โอ้ แท่งเทียนยาวมากนะ แท่งนี้ยาวจริงๆนะ รอแป๊บนึง แนวซ้อนเยอะนะ เดี๋ยวเส้นออกให้ก่อน เดี๋ยวงงกัน ตีเส้นตรงนี้ก่อน แนวต้าน อันนี้แนวรับ เส้นสีขาวอีกแนวนึง เส้นข้างบนคือแนวต้าน เส้นข้างล่างคือแนวรับนะคะ รอดูก่อนว่ากราฟมันจะขึ้นหรือลงนะคะ เดี๋ยวถ้าเราได้อีกออเดอร์หนึ่งเราจะปิดจ็อบเลยนะคะ ถ้าไม่ได้เราก็จะปิดจ็อบละ เราได้วิน3ไม้แล้วนะคะ นี้ตีเส้นลงมาก่อน ตี trend line นะ ตีแบบนี้ อันนี้ตีแนวย่อยนะ โอเค ตีแนวย่อย สวยนะออเดอร์นี้สวย ออเดอร์นี้สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวเรา กดได้ไหม ไม่น่าจะได้นะ อ่ะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ